บ้านสองชั้นที่หลายคนใฝ่ฝันต้องที่นี่เลยค่ะ โครงการบ้านสุภัสรา ใจกลางเมืองสุราษฎร์ธานี ใกล้แยกในลึกบ้านครอบครัวสไตล์โมเดิร์นให้ feel ที่เป็นส่วนตัวส่วนตัว พื้นที่ใช้สอยเยอะทั้งหมด 189 ตารางเมตร บนที่ดิน 66 ตารางวา จอดรถในร่มได้ถึง 2 คัน มีช่องจัดเก็บของ มีพื้นที่จัดสวนหน้าบ้าน กว้าง หรือจะต่อเติมพื้นที่ด้านข้างก็สบายมากๆ เห็นแบบนี้เพื่อนๆคิดว่าราคาเท่าไหร่กันคะ บ้านหลังนี้มาพร้อม 4 ห้องนอนและ 3 ห้องน้ำ ห้องโถงโล่งโปร่งสบาย มองเห็นวิวหน้าบ้าน โซนต่างๆเชื่อมถึงกัน ภายในบ้านให้ feel ที่ดูอบอุ่น เหมาะทั้งครอบครัวขนาดกลางไปจนถึงครอบครัวขนาดใหญ่ ด้านล่าง มีโซนห้องครัวที่กั้นห้องเรียบร้อย โซนห้องครัวห้องนี้กว้างมากๆ ไปดูหลังบ้านกันค่ะ หลังบ้านกว้างมาก มีพื้นที่ซักล้าง เหมาะที่จะต่อเติมหลังคาเพื่อขยายพื้นที่เพิ่ม ห้องนอนชั้นล่าง รองรับผู้สูงอายุ ปรับเปลี่ยน Function ได้ตามต้องการ ห้องน้ำด้านล่าง มีสุขภัณฑ์เกรดพรีเมียม ขึ้นไปดูชั้นบนกันดีกว่า ชั้นบนมีทั้งหมด 3 ห้องนอน มาดูกันที่ห้องนอนแรกกันค่ะ ห้องนอนแรกขนาด4คูณ 3.5 เมตร ห้องนอนถัดไปก็ขนาดเท่ากันเลยค่ะ ห้องน้ำห้องนี้สามารถใช้ร่วมกันกับทุกๆห้อง มาพร้อมวัสดุอุปกรณ์เกรดพรีเมียมเช่นกัน ห้องนอน master ห้องนี้กว้างมากเลย วางเตียงขนาด 6 ฟุตได้แบบสบาย หรือจะ built-in สำหรับเป็น Walk-in Closet ห้องนี้มาพร้อมระเบียงที่กว้างมากๆ เปิดประตูรับลมอากาศถ่ายเทสะดวกด้วยนะคะ บ้านหลังนี้มีพื้นที่รอบบ้านที่ค่อนข้างกว้าง จะจัดสวนหรือต่อเติมก็เหมาะมาก ตามสไตล์ของเจ้าของบ้านได้เลย ราคาเพียง 4,790,000 บาท บ้านน่าอยู่ พื้นที่ก็ดีดี ทำเลก็นางฟ้าใจกลางเมืองสุราษฎร์ โซนในลึกใกล้กับซุปเปอร์มาร์เก็ต ห้างสรรพสินค้า ตลาดสด โรงเรียน โรงพยาบาล มาพร้อมกับราคาที่คุ้มค่ามากๆ อยากจะพาใครมาอยู่ก็รีบพามาเลยนะ